สูตรผัดกะเพราหมูกรอบอร่อยๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของหมูกรอบ 200 กรัมค่ะ เมื่อมีหมูกรอบแล้วหั่นหมูกรอบเป็นชิ้นพอดีคำและพักไว้ค่ะ เตรียมใบกะเพรา 1 กำมือค่ะ เตรียมน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา ซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนู 15 เม็ด ถ้าใครกินเผ็ดเพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดให้ลดพริกได้ค่ะ กระเทียม 6 กลีบ น้ำซุปเศษ1/4ถ้วยตวง และส่วนผสมสุดท้ายที่จะต้องเตรียมก็คือซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำผัดกะเพราหมูกรอบอร่อยๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกโขลกพริกขี้หนูกับกระเทียมแบบละเอียดหยาบค่ะ และหันมายกกระทะขึ้นตั้งเตา ใส่น้ำมันลงไปแล้วรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ และผัดจนหอมค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูกรอบ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเรามาปรุงรสผัดด้วยใส่น้ำปลา ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วดำ และใส่น้ำตาลทราย แล้วอย่าลืมใส่น้ำซุปตามลงไปด้วยนะคะ ผัดของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ ชิมรสชาติผัดให้ถูกใจขาดเหลืออะไรให้ใส่เพิ่มได้ค่ะ เมื่อชิมรสชาติผัดถูกใจแล้ว ใส่ใบกะเพราผัดทุกอย่างให้เข้ากันเร็วๆ ปิดเตาไฟค่ะ ตักผัดกะเพราหมูกรอบใส่จาน เสิร์ฟเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆ มีไข่ดาวทอดด้วย พริกน้ำปลาด้วย และแตงกวา รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้แม่ครัวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่แม่ครัวเอามาฝากค่ะ